بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สลามนักเรียนศูนย์การเรียนรู้ของมัสยิดอิกอมะตุลมุมินีนนะคะ วันนี้พบกันในวิชาหะดีษค่ะ หะดีษบทนี้พูดถึงลักษณะของคนที่คนที่มักจะเดินทางไปต่างพื้นที่บ่อยๆ ต้องไปค้างอ้างแรมในสถานที่ต่างๆ เวลาที่เราเดินทางไปเราก็จะพำนักหรือนอนค้างสถานที่ใดก็ตาม มีดูอาที่ท่านนบีส่งเสริมหรือว่าสอนให้เราขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์จากสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างไว้ทั้งหลายนะคะ อันคาวลาบินติฮะกีม อินนะฮาซะมิอะตรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลุ อิซานะซะละอะฮัดุกุมมันซิลันฟัลยะกุล อะอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามาติมินชัรริมาคอลัก ฟะอินนะฮูลายะดุรุฮูชัยอุนฮัตตายัรตะฮิละมินฮู รอวาฮุมุสลิม รายงานจากท่านหญิงคาวลาบุตรของฮะกีมนะคะ ว่าเธอนั้นได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า เมื่อคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านลงพำนักหรือพักณสถานที่ใดก็ตาม จงกล่าวคำนี้อะอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามาติมินชัรริมาคอลัก ฉันขอความคุ้มครองด้วยพระนามหรือพระดำรัสอันสมบูรณ์ของอัลลอฮ์จากสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายที่พระองค์ทรงสร้างขึ้น ไม่ว่าสิ่งชั่วร้ายนั้นจะเป็นลักษณะของจิน จะเป็นลักษณะของสัตว์ร้าย จะเป็นลักษณะของผู้คนที่ไม่พึงประสงค์นะคะ ใครก็ตามที่ขอดุอานี้เมื่อเขาลงพำนักที่ใด ฟะอินนะฮูลายะดุรุฮูชัยอุนฮัตตายัรตะฮิละมินฮู จะไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาทำอันตรายต่อเขา จนกว่าเขาจะออกจากที่พำนักนั้นค่ะ หะดีษบทนี้บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมนะคะ ก็เป็นซุนนะห์นะคะ เวลาที่เราจะต้องไปพักค้างอ้างแรม ไม่ว่าดินแดนนั้นจะเป็นพื้นที่เขตมุสลิม จะเป็นพื้นที่ที่ไม่ใช่เขตมุสลิมก็แล้วแต่ ให้เราขอดุอาสิ่งนี้ เปิดประตูเข้าห้องพักไปก็ให้สลาม อัสสลามุอะลัยนาวะอะลาอิบาดิลลาฮิศศอลิฮีน เมื่อเราเข้าไปในพำนักนะคะ ในสถานที่นั้นก่อนจะลงบนที่นอนก็เอามือปัดที่นอนให้เรียบร้อย ป้องกันการเอ่อละเมิดหรือว่าล่วงในพื้นที่ของจินที่เขาได้พักอาศัยอยู่ แล้วก็ดูอานี้สำคัญค่ะ อีกรอบนะคะ อาอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามาติมินชัรริมาคอลัก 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 ดูอานี้นะคะไม่ได้ให้กล่าวเฉพาะเวลาที่เราไปพำนักสถานที่หนึ่งสถานที่ใดเท่านั้น แต่เป็นดูอาที่นบีสอนให้เรากล่าวทั้งยามเช้าสามครั้งและยามเย็นสามครั้ง เพื่อปกป้องตัวเราให้รอดพ้นจากความชั่วร้ายที่อัลลอฮ์ทรงสร้างขึ้น มีคนถามว่าทำไมอัลลอฮ์ต้องสร้างสิ่งที่ไม่ดีมาด้วย ในเมื่ออัลลอฮ์สร้างสิ่งที่ดีๆมากมาย การที่อัลลอฮ์ทรงสร้างสิ่งที่ไม่ดีมา เพื่อให้มนุษย์นั้นรู้ว่าเวลาสิ่งที่ดีที่เราได้รับจากอัลลอฮ์เราต้องรู้จักขอบคุณ และเวลาสิ่งที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นกับเราเราก็ต้องรู้จักขอความคุ้มครองจากพระองค์นั่นเองค่ะ อีกครั้งนะคะ เมื่อคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านลงพำนักณสถานที่หนึ่งสถานที่ใดจงกล่าวว่า ฉันขอความคุ้มครองด้วยพระดำรัสของอัลลอฮ์ที่สมบูรณ์ จากสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายที่พระองค์ทรงสร้างขึ้น และแน่นอนเขาจะไม่ได้รับอันตรายจากสิ่งใดจนกว่าเขาจะออกจากที่พำนักนั้นค่ะ ฝากหะดีษนี้นะคะ แล้วมีดูอาให้เราท่องจำนะคะ อาอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามาติมินชัรริมาคอลัก กล่าวเช้าสามครั้งเย็นสามครั้ง และทุกๆครั้งที่ออกเดินทางไปพักค้างแรมที่ไหน ก็อย่าลืมดูอาบทนี้ด้วยค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์